พาเพื่อนๆมาดู หอมที่เราปลูกไว้นะคะ อันนี้ถั่วพู อันนี้ฝรั่ง อันนี้หมากกระเจี๊ยบจ้ะหมากกระเจี๊ยบกำลังจะเป็น ลูกกำลังจะเป็นผลนี่หมากกระเจี๊ยบกำลังจะเป็นผลไง หมากกระเจี๊ยบกำลังจะเป็นผลเลย หมากกระเจี๊ยบกำลังจะเป็นผลกำลังจะได้กินจ้า นี่ผักแพรวกับกำลังงามจ้ะผักแพรวกับแซ่บๆที่จะกินกับซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้กินอะไรกับอะไรก็อร่อยนี่เรามาดูหอมเรา หอมแบ่งเรา กำลังงามจ้ะ หอมแบ่งกำลังขึ้นเลย หอมแบ่งที่เราปลูกไว้กำลังขึ้นเลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูค่ะ หอมแบ่ง เดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วเรามาแบ่งออกเนาะ แบ่งปลูก เรียกหอมแบ่งแล้วจะได้ อีกแปลงนึงก็กำลังขึ้น ฝนก็จะขึ้นยากขึ้นนี่แหละ หอมแบ่งหอมแบ่ง มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ หอมแบ่ง หอมแดงหอมเลยหอมแดงนี่หลายชนิดหอม แต่อันนี้เป็นหอมแดงนะคะ เป็นชนิดหอม ปลูกไว้แต่ใส่ กิน หรือกินก็ขาย หรือกินเขาก็ขาย กำลังสิอัน ผักเก่าเขาก็สิเอาออกเลยจ้ะเนาะ มันเขาก็สิหาอันใหม่มาปลูกนี่ มีหลายแปลงอยู่ด้วยจ้ะนี่อันนี้มีแต่วัชพืช วัชพืชยังไม่ถอนออก ถอนออกมันก็สิปลูกอัน เริ่มปลูกใหม่นะแต่ว่าท่านละถอนหญ้าออก หญ้าก็เกิดหลายหลาย หญ้าก็เกิดดี นี่เป็นวัชพืช นี่เราปลูกไว้สองแปลงประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ หอมที่เราปลูกไว้ก็จะประมาณนี้เลยครับ อันนี้ อันนี้ผักคะน้าจากกำลังสิ อันนี้ก็สิเอาไปแปะคือกัน ไปปลูกเป็นแปลงคือกัน อันนี้คะน้านะคะนี่ เบี้ยคะน้า เบี้ยคะน้า นี่กำลังขึ้นจ้ะได้จักมือนอ ประมาณสี่วันนะจ๊ะนี่ ประมาณสี่วัน แม่ปิ๋มปลูกลงไปประมาณสี่วันนี่แหละ มีแสงแดดมีฝนตก หอมแดงจะชอบน้ำนะจ๊ะนี่ จะชอบน้ำ อันนี้หอมปี ผักหอมปีผักชีใบเลื่อย หอมปีผักชีใบเลื่อย ประมาณนี้ งามเร็วอยู่เด้อจ้ะ ปลูกหน้าฝนเนาะ เราจะเอาหอมแดงมาปลูกอีกอยู่ หอมแดงเขาก็มีอยู่ ลูกก็ว่าสิปลูกผักกระจ้อน หอมแบ่งหอมแบ่งถ้าเฮาอยากปลูกอันนี้เฮา ยามมันงามเฮาก็มาแบ่งออกไปปลูกแล้วจ้ะ แบ่งไปปลูกใส่กระถางไว้ ถ้ากิน เวลาเฮาสิเก็บกินเฮาก็บ่ได้ซื้อ หน้านี่หอมแพงจ้ะ หน้าฝนนี่หอมจะแพง หอมจะมีราคาแต่เฮาก็ ถ้ามันเหลือขายเฮาก็สิเอ่อเหลือกินเฮาก็ได้ขายเนาะจ้ะเนาะ หน้านี้หอมมีราคาแต่เฮาก็บ่ได้ทันได้ขายดอกเฮาก็ เอาไว้ได้ ใช้ คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้นะคะ อ่าไลฟ์หน้าเจอกันใหม่จ้า ไลฟ์นี้ขอจบเพียงแค่นี้นะ